สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าแปดสอง สามห้าแปด ห้าเจ็ดหนึ่ง จับคู่ก็ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า สี่ห้าห้าสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด ศูนย์ห้าแปด สามหกศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง สามหกแปด จับคู่ก็สามห้าห้าสาม หกแปดแปดหก ห้าหกหกห้า สามแปดแปดสาม นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเด้อ